นะ ไม่เชื่อเหรอ ไม่ใช่ฉันแค่เพียงไม่อยากเจอ เธอคงไม่รู้ตัวเองสักอย่าง ไม่ใช่ฉันแค่เพียงต้องผิดหวัง จากที่ฝันนั้นมันพังทลาย ไม่ต้องเก็บไปแค่แผลที่ฝากกับฉัน มันยังเหมือนเดิมไม่ถึงตาย ขอให้จบไปที่เรื่องอดีตที่แสนโหดร้าย ได้โปรดไปจาก จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แผลที่มันเกิดวันนี้ก่อนใคร ฝากไว้ ทำไมใช่เธอ ในวันที่ฉันเองอ้อนวอนขอ อยากจะรับรู้ทำไม เธอต้องไป ในวันนั้นเธอยังจำได้ไหม เธอไม่คิดพูดอะไร สักอย่าง ไม่ต้องกลับคืนมา ถ้าจะบอกกับฉันว่าเสียใจ อีกครั้ง ขอให้จบไปที ไม่ต้องเก็บไปคิดติดค้างใครร้องได้บ้างช่วยกันหน่อยแล้วมาไม่มีอะไร แรงกว่านี้ได้ไหมฮะ รักเรามันเจ็บ ฉันเองก็อยากจะหนีหลบไป ให้พ้นจากคนอย่างเธอ จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะร้องเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนเราไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วนะฮะแต่จริงๆเรื่องราวที่เราจะคุยกันยังมีอีกเยอะนะ อ่ะขออีกสักรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เอามา 1 2 3ไม่ต้องกลับคืนมา ถ้าจะบอกกับฉันว่าเสียใจ เมื่อสาย ขอให้จบไปที เรื่องอดีตที่แสนโห ร้าย ได้โปรดไปจากชีวิตฉันทีจะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ ฉันเองก็อยากจะหนีหลบไป ให้พ้นไม่มีอะไรที่ฉันจะคุยกับเธอแล้วเรื่องที่ฉันจะฟังก็ไม่มี รักเรามันจบ ฉันเองก็อยากจะหนีหลบไป ให้พ้น จากคนอย่างเธอ ขอบคุณมากครับนะฮะ ตะกี้นี้เนี่ยเราบอกว่าใครร้องเพลงพี่รุจได้นะช่วยกันร้องหน่อยทุกคนทำหน้าอย่างนี้ฮะ ร้องไม่เป็นใช่ไหมไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายินดีนะครับที่ได้กลับมาเจอกับทุกคนนะฮะในคอนเสิร์ตของ SEED นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยอยากจะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ อาจจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะครับมีใครบ้านน้ำท่วมไหมจ๊ะ มีเหรอ นะสู้ๆเขานะครับไม่เป็นไรนะฮะยังไงเรามีกำลังใจให้ส่งไปให้เสมอนะครับวันนี้พี่น้องชาว SEED นะครับก็มาเพื่อรวมพลังกันนะครับจะส่งกำลังใจไปให้ทุกคนนะครับผมอ่ะนะฮะมีใครมีแฟนบ้างครับยกมือหน่อยเลย เอาโสดเฉพาะคืนนี้ นะเอาใครโสดบ้างยกมือขึ้น เพียบนะฮะเอางี้ดีกว่านะครับเรามีเพลงให้เพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงสำหรับคนที่มีแฟนนะฮะแต่ว่าความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามนะกับเพื่อนเรานะครับกับคุณพ่อคุณแม่กับแฟนของเรานะครับต้องมีบางครั้งแหละนะที่เราอาจจะ พูดแล้วทำให้เขาเสียใจนะครับซิงเกิลใหม่ซิงเกิลนี้นะครับเป็นซิงเกิลที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบพูดจาแบบนั้นนะครับเพลงนี้ชื่อว่าคำไหนครับ เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นคนยังไง ชอบพูดจาอะไรเรื่อยไป ปล่อยฉันให้งงคนเดียว เดี๋ยวนี้ไม่รู้ต้องทำตัวยังไง ที่ไม่ทำอะไรให้เธอ ปวดร้าวในใจอย่างนี้ บางที ฉันพูดอะไรผิดไป บอกได้ไหมคำใดที่เธอไม่ชอบฟังคำที่พลั้งพลาดปากคือคำไหน ฉันไม่เคยตั้งใจให้เธอโกรธพูดอะไรผิดไปฉันขอโทษ อย่าโกรธเลยคนดี ฉันไม่เคยอยากไปรักคนใหม่พูดอะไรผิดไปฉันเสียใจ บอกกันดีๆได้ไหม คำไหนไม่อยากฟัง บางครั้งไม่รู้ว่าเธอคิดอะไร อยู่ดีๆก็ทำเงียบไป ปล่อยฉันให้งงคนเดียว เดี๋ยวนี้ไม่รู้ต้องทำตัวยังไง ที่ไม่ทำอะไรให้เธอ ปวดร้าวในใจอย่างนี้ บางที ฉันพูดอะไรผิดไป บอกได้ไหมคำใดที่เธอไม่ชอบฟังคำที่พลั้งพลาดปากคือคำไหน ฉันไม่เคยตั้งใจให้เธอโกรธพูดอะไรผิดไปฉันขอโทษ อย่าโกรธเลยคนดี ฉันไม่เคยอยากไปรักคนใหม่พูดอะไรผิดไปฉันเสียใจ บอกกันดีๆได้ไหม คำไหนไม่อยากฟัง ฉันก็มีแค่เธอคนเดียวทั้งหัวใจรักเธอคนเดียว อย่าโกรธกันได้ไหม ถ้าใครร้องได้บ้างนะฮะช่วยกันร้องอีกสักรอบหนึ่งนะจ๊ะ ฉันไม่เคยตั้งใจให้เธอโกรธพูดอะไรผิดไปฉันขอโทษ อย่าโกรธเลยคนดี ฉันไม่เคยอยากไปรักคนใหม่พูดอะไรผิดไปฉันเสียใจ บอกกันดีๆได้ไหม คำไหนไม่อยากฟัง เธอยังจะฟังฉันไหม ถ้าบอกว่ารักเธอ Yeah ขอบคุณมากครับนะฮะถ้าใครที่ประสบปัญหาแบบนี้นะฮะก็เอาไปใช้ได้นะครับผม เบื่อเพลงช้ายัง แต่เราเห็นหลายๆคนเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เอาเพลงเร็วสักเพลงไหมฮะ เรามีเพลงนะครับเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าน่าจะทุกคนรู้จักดีนะครับเพลงนี้ทุกคนเงียบไม่ได้แล้วนะฮะจะบอกว่าไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะอ่ะนะครับขอเพลงสนุกๆสักเพลงหนึ่งนะครับเราอยากจะดูว่าชาวโคราชเนี่ยจะสนุกกับเราได้มากแค่ไหนนะจ๊ะ มีใครนับเลขไม่ได้บ้างยกมือขึ้น เอาช่วยกันปรบมือหน่อยแล้ว สูงๆหน่อยเอาใครยกมือสูงๆแล้วขอให้ร่ำให้รวยแล้ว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  ตรงโน้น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  ดีมากดีมาก ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราได้ผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจนอใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจก็วันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยเคยรับฟังกัน ไม่เธอว่า มีแต่ฉันและมีแต่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นบนโลกใบนี้นั้นมีแค่เราที่อยู่ด้วยกันหลายหลายคนกระซิบฉันเบาๆว่า
เอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยาก
อยากรู้แล้วขอเสียงหน่อยละ
One two three four five
I love you
six seven eight nine
I love you
every day and night
I love you oh my darling oh oh my darling you อ่ะขอเสียงให้น้องกวางและให้เปิ้ลหน่อยแล้ว รู้สึกดีเนี่ยได้ร้องเพลงอยู่กับงานสาวๆนะครับ วันทุกวันที่ผ่านเลยพ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงเรารอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆว่า ก็วันและคืนที่พ้นไปหัวใจเธอเอ่ยเคยรับฟังกัน ไม่เธอว่าไง ว่ามีแต่ฉันและมีแต่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นบนโลกใบนี้นั้นมีแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคน
กระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้
ว่าไงว่า
One two three four five I love you six 7 8 9 I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling
แค่เธอเพียงเธอ
เท่านั้นมีโลกใบนี้แค่เราด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิ่งไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้
อาจจะเหมือนว่าเราเพียงผ่านมาพบเธอไม่ใช่ฝันในความจริงเราไม่
ได้ละเมอรักของเธอเธอเธอ
อย่าปล่อยให้ฉันต้องรอ
รอรอ
ก็ช่วยกันหน่อยแล้ว
One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling you.
อิจฉาไหม่ล่ะ
รู้สึกดีนะฮะ มีสาวๆมาห้อมล้อมนะครับรู้สึกดีนะฮะ
ครับ
ไม่ก็เดี๋ยวปู่จะเหนื่อยก็เลยขึ้นมาช่วย
ครับผมเอ้าขอเสียงให้กับรูทกวางและแอปเปิลจากเดอะสตาร์ด้วยนะคร
ครับ เย
เย้
ับ
้
เย้เย้เย
เย้้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้เดินทางมานะฮะเพื่อที่จะมา
ครับผม
มันกันที่โคราชเลยนะครับ
ใช่แล้วนะฮะ
ครับ
ถามความรู้สึกของทั้ง3คนก่อนเลยดีกว่านะฮะวันนี้มาเจอแฟนๆชาวโคราชเป็นยังไงบ้างครับ
เอาคนที่อายุน้อยหรืออายุมากก่อน
เอาเริ่มจากแก่สุดครับ
เอาจากคนไอ
เฮ้ย ทำไมพูดอย่างนี้นะ ก็
เห็นไหมมีแนวร่วม
ดีใจครับดีใจครับ เพราะว่าจริงๆแล้วโคราชเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ผมมาบ่อยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มาเนี่ยนะ